อันนี้เราจะไปไหนกัน เจอปัญหาละเสียง ปะเก็ตแลบเสียงกำลังอัดแลบนี่ไง ไอตรงที่ใส่บูทหัวเทียนไงยังไม่ได้ทำฝาใหม่ครับ อันนี้ใส่เป็นรอยตัดเกลียวแล้วใส่เป็นบูทไง เดี๋ยวจะลองรื้อมาอัดกาวใหม่ก่อนไม่รู้จะถอดได้ไหมนะถ้าไม่ได้ก็ไปแม่งอย่างเงี้ยไปแม่งแลบๆอย่างนี้แหละ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากสมุทรปราการฮะ
โอ้จะไปไหนนะ
ไปกอเซโลครับผม
กอเซโลเลย
ครับ
โอ้อีกไกลไหม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับป้ายหน้าบ้านแม่คาตวนนะครับเข้าทางนี้ครับจำสภาพรถนี่ไว้ให้ดีๆนะครับผมแล้วลงมาจะเป็นยังไงฮะ
พี่พอรู้ไหม
พี่จะไปกอเซโลใช่ไหม
ได้
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
เหรอ
ทางดีมีเซเว่น คัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับขากลับสมุทรปราการผมชั่งให้ดูเลยว่าน้ำหนักของที่แบกมาเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เจอรถแม่บ้านทัวริ่ง เครื่องทรงแว้นหน่อยนะฮะถึงไหนถึงกันเราเนี่ย แบตรถจะหมดแล้วนะครับเนี่ยไฟกระพริบแล้วครับ ที่นี่ ขุนกอเซโล เรามาชั่งน้ำหนักกระเป๋าเครื่องมืออย่างเดียวนะผม 21.6 กิโลกรัมนะครับผม เก้าอี้ เต็นท์ แล้วก็รวมกับถังแดงฮะ
สวัสดีครับผมพบกับผมหยองมาครับอีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะครับผมที่ผมไปเที่ยวกับแฟนตั้งแต่ต้น ปี ก็คือช่วงกลางเดือนมกรานะครับผม ก็ตอนนั้นที่เน้นไปเลยก็คือกลอเซโลนะครับผมก็คือ ผมก็ไม่เคยไปแล้วแฟนก็อยากไปช่วงนั้นคือ ยอดฮิตมากเลยกลอเซโลคือคนไปเที่ยวแบบ เยอะมาก เราก็เลยตัดสินใจไปที่นั่นนะครับผมแล้วก็ไปเที่ยว ช่วง พวกบ้านรักไทยปางอุ๋งอะไรเงี้ยผม แล้วเราก็กลับกันทางแม่ฮ่องสอนครับก็คือขี่วนครับ ขาเข้าจากตากไปแม่ละมาดไปแม่เสดียงอะไรเงี้ยผมแล้วก็ วนมาออกปายแล้วก็มาลงเชียงใหม่นะผม ก็ทริปนี้ แล้วก็ EP นี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะครับผม ผมก็เลยมาบรรยายให้ฟังว่าการเดินทางของผมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ผมก็ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักของที่รถให้ดูนะครับ EP นี้ผมจะมาชั่งให้ดูเลย แล้วก็รถอาการที่มันสะดุดก็ยังไม่หายนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะไปหาพรรคพวกนะผมพี่น้องวัยรุ่นอินโดในกลุ่มนะครับผมที่เรานัดเจอกันนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นวัยรุ่นอินโดโซนลำพูนนะครับผม พอได้พบปะพูดคุยกันเสร็จก็แยกย้ายกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมพี่น้องที่ยังขี่รถมาส่งอีกตั้งไกลเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม พอหลังจากนั้น ทีแรกผมว่าจะแวะหาพี่น้องโซนลำปางอีกก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลาช้าไปนะครับผม ผมก็เลยตัดสินใจจะเดินทางต่อนะครับผม อันนี้ผมก็จะเข้าจังหวัดลำปางแล้วนะครับผมเข้าเขตจังหวัดลำปางแล้ว แต่พอเข้าเขตจังหวัดลำปางแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วผม ก็เมื่อ3 ปีก่อนที่ปั๊มเกาะคาก็เคยเป็นอาการนี้ รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวมาดูกันเป็นที่อะไรนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะคานะครับผม น้ำมันก็เติมไป180 บาทครับผม 2 ถังนะครับ ถังนี้กับถังติดรถนะฮะ ก็น้ำมัน 5.6 ลิตรครับผม ลิตรละ 31.79 สตางค์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะพักรถกันก่อน อาจจะมีพวกลำปางมาหาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
พอจอดรถพักรถปุ๊บก็งานงอกเลยเจอปัญหาครับก็คือฝาคลัตช์ ช่วงที่เชื่อมลูกปืนประคองมันร้าวนะผมก็คือ เชื่อมลูกปืนประคองแขนข้อเหวี่ยงครับเมื่อ3 ปีก่อนมันก็ร้าวแบบนี้นะครับผมรอบนี้ก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะผมที่ผมใช้ในยามฉุกเฉินนะผมก็คือ ซื้อพวกน้ำกระป๋องที่ว่ามันครอบกับ รอยเชื่อมได้พอดีนะผมแล้วก็ซื้อกาว ตาช้างนะผมแล้วก็ไอ้ที่เทปกาวสองหน้าเนี่ยก็คือไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกก็คือจะเอากรรไกรแต่ ที่ในเซเว่นวันนั้นกรรไกรเขาหมด ก็เลยได้เป็นชุดอย่างนี้นะครับผม แล้วผมก็ พกอีพ็อกซี่หรือกาวมหาอุดมาด้วยนะครับ ก็เลยทำการ ตัดตูดกระป๋องเพื่อที่จะครอบนะครับผมแล้วก็หยอดกาวตาช้างไปก่อนนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องทำความสะอาดหน้าพื้นผิวให้มันสะอาดครับอย่าให้มันมีคราบน้ำมันเครื่องครับเดี๋ยวมันจะ กาวมันจะไม่ติดแล้วก็ เราตอนที่เรา อุดอีพ็อกซี่หรืออุด มหาอุดไปนะครับผมมันจะไม่ค่อยเกาะติดแน่นนะผมแล้วผมก็ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งให้มันแห้งตัวให้มันเซ็ตตัวนะผม แล้วผมถึงจะออกเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณพี่น้องโซนลำปางที่มาต้อนรับด้วยนะครับผม
ไป ครับผม
ขอบคุณพี่น้องในกลุ่มวัยรุ่นอินโดโซนอำเภอเกาะคาด้วยนะผมที่มาต้อนรับนะครับ คลิปนี้ผมก็เจอกันกับพี่เกมถูไถไบเกอร์ด้วยนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ทักทายแกนะ ไปทักทายแกอีกทีก็ช่วงออกจากปั๊มมาได้สักประมาณ 3-4 โลแล้วนะครับ ก็เลยขี่ตามๆกันมา
Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors come
โอเคครับ หลังจากที่ผมซัดยาวๆมาตลอดทางนะผมก็อาการสะดุดเป็นเหมือนเดิมครับผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือไฟ engine กระพริบโชว์อีกเหมือนเดิมครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่หัวฉีดมันเบลอแล้วผม เดี๋ยวเราจะไปเช็คอาการรถอีกทีก็ช่วง ร้านอาจารย์มาศนะครับผม พี่น้องคนไหนที่ว่าผ่านจังหวัดตากนะผมผ่านตัวเมืองตาก ถ้าอยากจะแวะ service รถหรือซ่อมรถนะครับผมก็ติดต่อได้ที่อาจารย์สามารถได้ที่เฟซนี้นะครับผม
สวัสดีครับ จานนี่ครับสวัสดีครับฮะ นู่นออกเพิ่งออกมาจากป่า มาถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ย ผมว่าน่าจะหัวฉีดละอาการเนี่ยอาจารย์เพราะว่าหัวฉีดตัวนี้มันก็ใช้งานนานแล้วด้วยไง
พอรื้อออกมาเช็คจริงๆด้วยครับ หัวฉีดผมมันรั่วนะครับผมก็อันนี้หัวฉีดตัวที่2ที่พกไปนะครับผม ก็รั่วอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยได้ใช้หัวฉีดของที่ร้านอาจารย์ไปก่อนนะผมก็คือยืมอาจารย์กลับก่อนนะครับผม คืนนี้ก็พักกันที่บ้านอาจารย์อีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์สามารถมากๆนะครับผมที่ให้ที่พักแล้วก็เลี้ยงข้าวอีกครับผมโอ้โหเป็น อะไรที่แบบ ใจดีจริงๆครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะผม
ครับ ก็สวัสดียามบ่ายครับผม ตอนนี้เลขไมล์ก็86200ครับตอนยังอยู่ที่ตากครับผมยังอยู่บ้านอาจารย์วาดครับ นี่ก็บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กลับเลยครับผม น่าจะรอให้มันเย็นนิดสักหน่อยหนึ่งครับ อากาศร้อนมากวันนี้ เดี๋ยวไปนั่งเล่นที่ร้านนั่นก่อน ไม่อ่อน
แต่ยางหน้าแตกแล้วนะ เปลี่ยนได้แล้ว
คุ้มจัด
กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ดีจ้า ไปพักเช็ค บ่อย ล้อหน้าก็มา
ไปหาเจนมีนาเจอกัน ตอนก่อนขี่เข้าร้านเนี่ยเกือบล้มตรงเนี้ย เบรกหน้าแล้วมันลื่นเนี่ย เกือบแถเลยกำลังเลี้ยวเลยแต่เบรกหน้าจึ๊กกืบไปหนึ่ง เนี่ยลอย ไปแล้วครับผม
แล้วเราก็แยกกันกับอาจารย์สามารถนะครับผม แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับสมุทรปราการกันต่อนะครับ และแล้วไฟ Engine รถผมมันก็โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือมันจะไม่กระพริบเป็นรหัสนะครับ เพราะว่าผมใส่กล่อง API นะครับ มันจะไม่ เด้งบอกเป็นรหัสเหมือนกล่องเดิมนะครับผม จนผมต้องหาปั๊มจอด แล้วก็ ต้องรื้อแล้วก็เสียบกล่องเดิม แล้วก็เช็คด้วย ECU Connect นะครับ โชคดีนะผมที่เอากล่องเดิมแล้วก็ ตัว ECU Connect มาด้วยนะผมถึงรู้ว่า ตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมันเสียนะครับผม แต่จริงๆแล้วเราแค่ช็อตปลั๊กไอ้ตรงปลั๊ก service ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเตือนเหมือนกันว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนมีปัญหาถ้าเรา รู้รหัส ของ ตัวรถนะครับ ก็จะรู้เลยว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนมันมีปัญหานะครับผม ก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือในกลุ่มของ วัยรุ่นอินโดนะครับ เพื่อที่จะถามหาอะไหล่ชิ้นที่ต้องการก็คือตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะผม ก็ได้รับการช่วยเหลือจากน้องในกลุ่มที่จังหวัด นครสวรรค์ ก็ขอบคุณน้องที่ให้ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เราทำงานอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเอง
อ๋อ เออเรามีอะไรสำรองไว้เหรอครับ
ครับ ถอดจากรถหมดเลย
อ๋อ
มีหมดเลย
เท่าไหร่
ไม่เป็นไรพี่ใส่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรลองก่อน
โอ้
ลองขึ้นไหม
ขอบคุณครับอีกปั๊มนี่อยู่อีกไกลไหม
มันจะมีปั๊มนี่ไม่มี85
อ่าผมรถผมE20
20มีปั๊มเขียวๆนะลงเขาเขียวไปหน่อยนึง
ปั๊มบางจากเหรอหรือพีที
ปตทครับ
อ๋อ ไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลครับแล้วก็มีตรงไฟแดงตรงนู้น เลยไปอีกหน่อย แล้วก็มีหมดเลย85
อืม แล้วเรากลับทางไหน ทางนี้
เดี๋ยวกลับทางนี้ครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับอันนี้
ครับไม่เป็นไรพี่
ครับผม
ไว้เจอกัน
ครับเดี๋ยวเผื่อจะมีสติกเกอร์เหลืออยู่นะ มีไหมวะ หาดูให้ก่อน
เหลืออยู่เหรอ
เออเหลืออยู่ อ่ะให้2แผ่นไปเลย อ่ะ สติกเกอร์ครับ
ครับผมครับ
ครับผม ไปไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆใคร
ปีนั้นก็เจอที่ไปแม่ฮ่องสอน
ขาไปนะ
ไม่ครับปีที่แล้วอะ
อ๋อ
ปีก่อนปีที่แล้วอะ
อ๋อที่ไปเชียงใหม่กับบังอะนะไอ้เรือไปจอลือ
ไปจอเรือ
อ๋อ
ก็ไปก็เจอ
ครับ ไปแล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปจอดที่ปั๊มเปลี่ยนก่อน
ครับได้ครับ
ครับผม พวกโอ๊ตพวกอะไรเขา ไปไหนกันนะ
ทำงานแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
เสียงท่อดังพอดีว่ะ ลูกใหญ่อยู่นั่นน่ะ เสียงน่าจะมี56 57แหละ
โอเคครับผมหลังจากที่ผมแวะปั๊มเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะผมก็สังเกตเห็นไฟหรี่ท้ายมันขาดครับโชคดีนะผมที่เอาหลอดไฟหรี่ท้ายมาด้วยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนหลอดใหม่พอดีเลยนะครับผม อันตรายมากนะครับผมไฟหรี่ไฟท้ายขาดเนี่ยคือแบบ ถ้าระยะไกลคือถ้ารถเข้ามาเร็วๆหรืออย่างเงี้ยเขาก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะทำให้เกิด อันตรายต่อเราได้นะครับผม เวลาที่ทึบๆมืดๆเนี่ยอย่างผมเจอกับตัวเองผมก็ยังแบบ ไม่ค่อยจะโอเคครับรถที่ไม่มีไฟท้ายนะผมก็เลยพกติดตัวไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็ผู้ใช้ ถนน ร่วมทางกับเรานะครับผม ก็หลังจากที่เปลี่ยน ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิไปรถก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแล้วครับผมก็เดินทางได้ยาวๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอวาร์ปไปทีก็ช่วงเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะผมก็คือเราใกล้จะถึงเป้าหมายของเราแล้วก็คือที่พักนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชั่งน้ำหนักของให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมาย
อืม
เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยว
เอา
ขอหาเหรียญบาทก่อนนี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเซเว่นนะครับผม เราจะมาชั่งน้ำหนักของที่เราแบกไปนะครับผม
นี่ค่ะเอาไปครบ10 บาท
เอามันไม่ได้ ต้องเอาเหรียญบาทหยอด ไม่เอาพอแล้วเนี่ย เอา เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักของที่เราแบกไปนะฮะ เนี่ยแล้วก็รวมเสื้อที่ใส่ด้วย เนี่ย เสื้อ2ตัวนี้ก็น่าจะ น้ำหนักน่าจะมี3โลฝ่าเลย
โอ้พี่ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
เพิ่งกลับมาฮะ
ไปเที่ยวไหนกันมาเนี่ย
แม่ฮ่องสอน
โอ้ แน่นอน
เดี๋ยวต้องแกะของกันนะผม เดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักดูฮะ ไป เรามาเริ่มน้ำมันที่น้ำมัน2ถังก่อนนะครับผม ดูครับว่าน้ำมัน2ถังนี้จะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ ไอ้ถังนี้ใส่หน้าตะกร้านะครับ ไอ้ถังนี้วางด้านข้าง น้ำหนักอยู่ที่ 6.6 กิโลกรัมนะครับผม ก็น้ำมันก็โดยเฉลี่ยประมาณ 7 ลิตรนะฮะ 2ถังนี้ น้ำมันอยู่ที่ 6 กิโลกรัมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาชั่งอย่างอื่นกันต่อครับ มา อันนี้เรามาชั่งน้ำหนักกระเป๋าเครื่องมืออย่างเดียวนะผม ที่ผมเอาไปหลักๆก็จะมี นี่ครับ กระเป๋าโดเรมอนนะฮะ นี่ อันนี้ข้อเหวี่ยงนะ อันนี้เวท อันนี้เวท นี่เห็นปะ มาดูน้ำหนักนะครับผม น้ำหนักกระเป๋าเครื่องมือนะครับ ว่าจะกี่กิโล 21.6 กิโลกรัมนะครับผม น้ำหนักกระเป๋านี่ครับ ที่วางตรงกลางครับ 21.6 กิโลกรัมนะครับ มา เราไปชั่งอย่างอื่นต่อ เมื่อกี้ก็ลืมชั่งสูบนะครับผม แต่สูบก็ไม่น่าจะหนักมากครับ ประมาณขีด2ขีดนะฮะ เดี๋ยวค่อยชั่งพร้อมกันกับถุง อันนี้ถุงหน้ารถนะครับ ถุงสัมภาระรถ อันนี้ก็จะมีเทปใสกับสติกเกอร์ แล้วก็กองแห้งนะฮะ แล้วก็มีเชือก โอเค เดี๋ยว ทีนี้จะเป็นชุดข้างหลังละ เดี๋ยวชั่งรวมกันทีเดียวเลย ทั้งกล่องแดง ทั้งถุงนอน สัมภาระเนี่ย ทั้งเต็นท์ เก้าอี้ แล้วก็เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว โอเค เดี๋ยวผมขอแกะของก่อนนะครับ มาดูนะครับน้ำหนักกล่องแดงครับอันนี้ จะมีเสื้อผ้าครับผมมีเสื้อผ้ามีปลั๊กไฟมีของใช้ส่วนตัวครับ เรามาดูกันว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ แต่ขาไปจริงๆอ่ะผมใส่น้ำมันเครื่องโมตุนไปด้วย2ขวด2ขวดถ้าตีเป็นกิโลกรัมก็น่าจะประมาณ2โลนะครับ แต่ขากลับมา อาจารย์มาศฝากเสื้อสูบ125ของตานนท์มาด้วยครับเสื้อสูบก็น้ำหนักก็ บวกลบ ผมว่าน่าจะประมาณโล2โลเสื้อสูบอ่ะก็ ตีไปว่าน้ำหนักมันจะเท่ากันกับน้ำมันเครื่องที่เอาไปนะครับ เรามาดูเลยครับว่าจะหนักเท่าไหร่ อ้าว เวรกรรมตาช่างไม่ทำงาน แจกตังไปฟรีๆนี่นะ มันกินตังไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเรามาชั่งใหม่ครับ เสียตังค์ฟรีๆบาทหนึ่งเมื่อกี้ แค่12โลเองนะครับผมผิดทั้งคู่นะผม 12.7 โลนะผมกล่องแดง หนักอยู่ที่ 12.7 โลนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาทุกอย่างนะครับที่อยู่หลังรถมารวมกันเลยนะครับผมว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ โอเค มา อันนี้ก็จะมีเหลือถุงนอนกระเป๋าด้านหน้า เก้าอี้ เต็นท์ แล้วก็รวมกับถังแดงฮะ ว่าจะเท่าไหร่ครับน้ำหนัก ทันแดน 23.5 โลนะครับผม 23.5 โลนะครับผม โอเค ก็รวมๆแล้วน้ำหนักคร่าวๆที่แบกไปก็ประมาณ 40 เกือบ50 โลได้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปบวกลบทีหลังอ้าวลืมเสื้อกันหนาวโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูชั่งเสื้อกันหนาวอีก2ตัวนะผมว่าจะเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 23.5 ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะตาชั่งค้างครับผมตาชั่งค้าง เดี๋ยวเราค่อยชั่งเสื้อทีหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาของออกก่อน มา เหลือเสื้อกันหนาว2ตัวนี้นะครับผม เสื้อกันหนาว2ตัวดูดิน้ำหนักจะเท่าไหร่ มา ยังไงเดี๋ยวก็ซักอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะมี3โลฝ่า เสื้อกันหนาวเนี่ย โอ้ย2โล 2.3 โล 2.3 โลนะผมเสื้อกันหนาวก็น่าจะตัวละโล โลขีด ส่วนคนหลังนี่ก็น่าจะประมาณ80กิโลนะว่าไม่ใช่ คนหลังนะเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
47 นี่ลืมกล้อง ก็น่าจะประมาณเกือบโลไป
มันเท่าไหร่อ่ะเสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาว 2.3 โล กล้องก็น่าจะเกือบโลแหละ
50
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะผมที่แบกไปนะฮะ เป็นไง กอเซโลทางดีปะ
ทางดีมีเซเว่น
ทางนี้มีเซเว่น โอเคครับอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะมัดของก็จะกลับห้องกันก่อนนะครับผมทริปนี้ก็นี่ไงลืมน้ำอีกขวดหนึ่ง <laughs> ช่างมัน น้ำก็โลนึงอะ ตีเล่นๆก็โลนึงทริปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปนี้ไปนะครับผม ก็สำหรับผมก็เห็นได้เลยว่าการเดินทางในแต่ละครั้งมักจะมีอุปสรรคในการเดินทางเสมอ การเดินทางมันไม่ได้เรียบง่ายไปตลอดระยะทุกเส้นทางทุกการเดินทาง ผมว่าการเดินทางแล้วมันมีอุปสรรคแบบนี้มันเป็นสีสันของการเดินทางอีกแบบหนึ่ง ทำให้เรารู้จักมิตรภาพ เพิ่มขึ้น ได้มิตรภาพมากขึ้น และขอบคุณการต้อนรับ ที่ดีจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ จังหวัดหลายๆ คนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ผมหวังว่า หลายๆ คนคงชอบคลิปแบบนี้นะผม แล้วผมก็จะ ทำคลิปในการท่องเที่ยวออกมาเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ